เอานะครับยินดีต้อนรับกันอีกครั้งใน Nyanta Channel นะครับเราอยู่ในเกม Honkai Impact 3 ในคดีที่ 6 นะครับ เอาละครับตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ความหมายของโรสแมรี่ ปฏิคดี เราต่อกันที่ตรงนี้เลยนะกำเนิดใหม่
地形を観察中。
位置につきました。
เออทำอะไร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 
口ほ。
ไม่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 ห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
ブローニャ、ブローニャはみんなと一緒に戦う感覚、嫌いではありません。ファイヤー、射撃開始。ファイヤー。ブローニャ、ブローニャはみんなと一緒に戦う感覚、嫌いではありません。ファイヤー。目標、補足。ファイヤー。
ไม่ให้ยุ่งไม่ให้ยุ่ง ไม่ให้ยุ่ง
ブローニャ、
ไม่ให้ยุ่ง
ブローニャはみんなと一緒に戦う感覚、嫌いではありません。ファイヤー、ファイヤー。
助かりました。
ブローニャ、サブローニャは、みんなと一緒に戦う感覚、嫌いではありません。目標、捕捉。えい、ファイヤー。
ฮะ เอาแล้ว การหายใจที่แท้ก็ยากลำบากแบบนี้นี่เอง เฮ้ย เดี๋ยว ตายอีกแล้วเหรอ อ้าว ตายเฉย ผู้คนมักจะเพิกเฉยต่อเรื่องที่คุ้นเคยจนเป็นนิสัย และการหายใจก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่เมื่อเกิดช่องว่างขึ้นที่ลำคอ การหายใจก็กลายเป็นเรื่องที่ลำบากยากเข็ญ เธอพยายามใช้นิ้วกดบาดแผลนั้นไว้เพื่อไม่ให้เลือดไหลออกมามากขึ้น แต่ก็เปล่าประโยชน์ เธอยอมรับความจริงและลดมือลง ภาวะขาดอากาศหายใจทำให้เธอทรมานยิ่งกว่าการเจ็บปวดและบาดแผล เธอพยายามเงยหน้าขึ้นอย่างลำบากและมองไปยังร่างที่อยู่บนพื้นห่างไปไม่ไกลซึ่งกำลังถูกสายฝนชะล้าง ที่ตัวเองตกอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ก็เพราะคนคนนี้ ความรุนแรงติดตัวเธอมาตั้งแต่เด็ก การทำภารกิจให้สำเร็จกลายเป็นเป้าหมายเพียงอย่างเดียวในชีวิตของเธอ เธอคิดมาตลอดว่าอย่างน้อยต้องไม่ให้เด็กคนนั้น ก้าวตามรอยของเธอ แต่ตอนนี้ มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆ มีคนเขียนอะไรบางอย่างอยู่ข้างเธอ ซึ่งที่ใช้เขียนก็คือเลือดที่ไหลออกจากตัวเธอ เพราะอะไร เธอพยายามอ้าปากถาม แต่เธอไม่มีสามารถส่งเสียงใดๆออกมาได้อีกแล้ว เพราะอะไร ผู้ที่กำลังเขียนไม่ได้หยุดแต่อย่างใด เพียงแค่ตอบกลับด้วยรอยยิ้มแปลกๆ ริมฝีปากอันซีดเผือดค่อยๆปิดลงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินอาบแก้ม เสียงร้องของอีกาดังขึ้นแต่ไกล <laughs> ด็อกเตอร์ สถานการณ์เร่งด่วนแบบนี้ช่วยสรุปแบบสั้นๆเถอะ เกรงว่าจะไม่ใช่เช่นนั้นคุณ จัสแซม เสียงสื่อสารจากทางฝั่งโบเนีย หากเราฟังดีๆจะได้ยินเสียงปืนและเสียงระเบิด ซึ่งปีศาจของแกไม่สามารถใช้อาวุธปืนได้ แม้จะไม่ทราบสาเหตุ แต่ในเมื่ออีกฝ่ายแสดงความเป็นศัตรู เราก็ต้องมีเหตุผลเพียงพอที่จะโต้ตอบ <laughs> เอาล่ะ เริ่มลุยกันไปเลยกันเลยดีกว่า โอ้โห การต่อสู้แบบ
静かにしてください。
นี่มันศพของพวกวาคิเลียร่องรอยอาวุธที่ใช้สังหารพวกเธอดูเหมือนจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ดูเหมือนเธอเองก็ถูกหน่วยวาคิเลียโจมตีที่นี่เช่นกัน เห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีคำว่าปรานีในพจนานุกรมของเธอ แต่เมื่อเราไปถึงมุมตึก สิ่งที่เห็นน่าตกใจยิ่งกว่าที่คาดคิดไว้มากนัก ใช่ เธอตายแล้วจริงๆ ใช่ เธอตายแล้ว โซระดูราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวที่สุดขีด เธออยู่ในท่านั่งยองๆ พร้อมกับกุมหัวของเธอสั่นไปหมด เมื่อมองไปในทิศทางที่เธอหันหน้าไป เราก็เห็นศพของเรเว่น คนที่เพิ่งคุยอยู่กับเราเมื่อสักครู่บัดนี้นั่งพิงกำแพงอยู่ภายในตรอกในสภาพที่เต็มไปด้วยเลือด ดวงตาที่เช็ดโปงเธอกลายเป็นสีเทาที่พร่ามัว เรเว่นก็ตายแล้ว ที่กำแพงด้านหลังเขียนเรเว่นที่มีคำว่า อ๋อ ที่ถูกเขียนไว้ด้วยสีแดงสดเหมือนกัน หือ เนื่องจากมัวแต่ปลอบใจอยู่กับศพเรเว่น ฉันถึงเพิ่งสังเกตได้ว่ามีอะไรเขียนอยู่ในเงามืดข้างๆตัวเธอ มันคือศพอีกศพหนึ่ง ในไม่ช้าทุกคนก็เห็นศพนั้น ใช่ มันเป็นคำพูดสั้นๆแต่กลับทำให้ทุกคนตกตะลึง ฉันนั่งยองๆเพื่อสำรวจศพของเรเว่นที่ลำคอเธอมีถูกมีดปาดคอจนเลือดเจาะเลือดขาด และบาดแผลเป็นแนวทแยงจากล่างซ้ายขึ้นไปขวาบน จากนั้นฉันก็เดินเข้าไปที่ข้างศพอัศวินเทาบาดแผลที่น่าทึ่งชีวิตอยู่ที่คอเช่นกัน แต่ที่บริเวณกระดูกสันหลังก็มีอีกแผลทำให้ถึงตายได้เช่นกัน แต่ทั้งที่ศพนี้ทำไมถึงฉันรีบใช้ความคิด ส่วนอื่นๆก็ได้แต่เงียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นและคิดกันไปต่างๆนานา ฉันมองไปยังพยานคนเดียวของเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้ ในตอนนี้เจแซมและโมเนียได้ช่วยกันพยุงตัวโซล่าขึ้นมา ใบหน้าของเธอไร้ซึ่งความหวาดกลัวในตอนแรกแต่กลับดูร่องรอย แต่โซล่าไม่ตอบสนอง เธอเหมือนหุ่นกระบอกคนกลัว สายฝนโปรยปรายลงมาที่ดวงตาของเธอ แต่เธอไม่แม้แต่จะกระพริบตา ฉันค่อยๆแช่ร่างกายลงในน้ำร้อน ฉันรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่ค่อยๆกระจายหายไปกับหมอกควันที่เกิดขึ้นจากไอน้ำ โอ้กูดูขากูก็รู้เลยเหี้ย service ชัดๆเลย ในตอนนี้เองฉันก็ได้ยินเสียงหายใจออกยาวๆดังออกมาจากอีกฝั่งของอุปกรณ์สื่อสาร ขออภัยด้วยคุณนักอ่าน แต่นิยายกับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันหรอกนะ ว่าแต่เราต้องคุยกันแบบนี้จริงๆเหรอ ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมงนับตั้งแต่พบศพของเรเวนและอสรพิษเทา หลังจากเราช่วยกันเคลื่อนย้ายร่างของทั้งสองกลับมา ทุกคนก็เปียกโชกไปหมดแล้ว โซลายังคงสลบอยู่ ซึ่งดร.เอลิเซนได้เตรียมห้องไว้ให้เธอพักผ่อน ดึกสงัดแล้ว ความอ่อนเพลียบวกกับความชื้นแฉะทำให้เราลงความเห็นกันว่าอาบน้ำร้อนให้สบายตัวก่อน แล้วค่อยตัดสินว่าจะทำอย่างไรต่อไป อย่างไรก็ตามยังมีสิ่งที่ต้องทำก่อนอาบน้ำ ฉันพบคุณหมอไดเยลกำลังใช้ความคิดอยู่คนเดียวในห้องโถง ตอนนี้เหรอ ฉันไม่ได้ตอบอะไร แค่ชูอุปกรณ์ขนาดเล็กขึ้นมาให้เธอดู อุปกรณ์สื่อสารของดร.เทสลางั้นเหรอ แบบนี้นี่เอง ฉันมองรอยยิ้มที่แฝงนัยยะให้ จากนั้นก็หันหลังกลับและเดินไปที่ห้องน้ำ หลังจากนั้นไม่นานน้ำร้อนก็ถูกใส่จนเต็มอ่าง ฉันปรับอุณหภูมิเล็กน้อย จากนั้นก็ถอดเสื้อคลุมแล้วลงไปแช่ หลังจากเพลิดเพลินกับความสุขเล็กๆนี้อยู่สักพักฉันก็เห็นหยิบอุปกรณ์สื่อสารขึ้นมา ฉันยืดเหยียดขาไปมาในน้ำ ไม่นานก็ส่งเสียงดังขึ้นมาจากอีกฝั่งหนึ่งของอุปกรณ์สื่อสาร หรือว่าคุณกำลังอาบน้ำอยู่ ฉันแค่หัวเราะเบาๆแทนคำตอบครั้นแล้วเราจึงเริ่มคุยกันภายใต้บรรยากาศที่ผ่อนคลายนี้ เอาล่ะ ถ้างั้นคุณอยากคุยเรื่องอะไร คุณหมอเงียบไปสักพัก คงเพราะความลังเลที่จะเผยไพ่ใบสุดท้ายให้ฉันรู้ดีหรือเปล่า ฉันคิดแบบนั้น พลางยิ้มกรุ้มกริ่ม ถ้าอย่างนั้นก็ คำถามที่ฉันสงสัยที่สุดเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้คือ ฆาตกรอยู่ในหมู่พวกเราจริงเหรอ ถูกต้อง จากการคาดเดาของเรเวน จอย เราพบว่าอสรพิษเทามีส่วนร่วมในการทดลองของมนุษย์ ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ จึงถูกเขาฆ่าปิดปาก แจ็คเคิลและเรเวนก็เคยเป็นผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องเช่นกัน ดังนั้นอสรพิษเทาจึงคิดจะกำจัดพวกเธอพร้อมกันทีเดียว เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม หากมองดูเผินๆอาจทำให้คิดว่านั่นเป็นสาเหตุของการลงมือ แต่หากคิดให้รอบคอบก็จะพบว่า เกิดเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกับแรงจูงใจข้างต้น โอ้ว้าว โอ้ยเหี้ยคุยโทรศัพท์เหรอ อุปกรณ์สื่อสารไอ้เหี้ยโทรศัพท์นี่หว่า ตัวอักษรเลือด สวยจริงๆ ใช่ แก้แค้น ตัวอักษรเลือดนี้ปรากฏในที่เกิดเหตุทั้งสองครั้ง หากไม่ใช่ข้อความที่ผู้ตายทิ้งไว้ ก็อาจเป็นการแสดงของเจตจำนงของฆาตกร ใช่ ฆาตกรคนนี้กำลังเน้นย้ำถึงแรงจูงใจในการฆ่าของตัวเอง ให้เราทุกคนรู้ผ่านทางตัวอักษรเลือดที่เหลือทิ้งไว้ เมื่อพิจารณาจากจุดนี้ หากอสรพิษเทาเป็นฆาตกรจริง คงไม่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงต้องการแก้แค้น ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว แต่ถ้าหากว่าอสรพิษเทาเป็นฆาตกร ซึ่งทิ้งตัวอักษรเลือดไว้ในที่เกิดเหตุทั้งสองครั้ง ดูจะไม่สมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก ท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์ที่เรเว่นและอสรพิษเทาฆ่ากันตาย ไม่ว่าใครจะฆ่าใครก่อน ก็เป็นไปไม่ได้ที่ทั้งคู่ยังจะมีแรงเขียนตัวอักษรเลือดบนกำแพง ถูกต้อง ต่อให้ไม่มีตัวอักษรเลือด เมื่อเห็นภาพเหตุการณ์แบบนั้น ก็คงมีแนวโน้มว่าสรุปว่าเป็นการต่อสู้ที่บาดเจ็บถึงขั้นชีวิตทั้งสองฝ่ายอยู่ดี และนี่ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าฆาตกรไม่ได้ปกปิดการมีอยู่ตัวตนของเขาตั้งแต่แรก เขาถึงเปิดเผยการกระทำของตัวเองเพื่อประกาศผลพันของการแก้แค้น สภาพของเขายังคงเคลื่อนไหวได้น่าเหลือเชื่อมากก็มากแล้ว หากประเมินจากแผลที่ถูกแทงที่หลังของเขา เขาน่าจะตายไปหลายวันแล้วด้วยซ้ำ เรื่องลึกลับแล้ว เชื่อฉันสิ ไอเรน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันมีปฏิสัมพันธ์กับศพ และเพราะเรื่องนี้แหละทำให้ฉันเริ่มคิดได้แล้วว่าควรจะวิเคราะห์เหตุการณ์ที่ด้วยสามัญสำนึกต่อไปหรือไม่ ฉันปรับท่าทางเล็กน้อยในน้ำร่างกายที่โผล่พ้นผิวน้ำก็ส่งเสียงเบาๆ คำพูดของฉัน เขาคงไม่คิดจะจริงจังอะไร แต่ถ้าหากขจัดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ออกไปก่อน สิ่งที่เหลือคือไม่ว่าจะแปลกประหลาดและไม่น่าเชื่อเพียงใดก็อาจเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่อาจโต้แย้งได้ งั้นก็ต้องเป็นเรื่องจากอดีตที่มีร่วมกันของผู้ตายเหล่านี้ เราอาจจะตั้งสมมติฐานได้ว่าคนคนหนึ่งสูญเสียสิ่งสำคัญไปมากมายในภัยพิบัติเมื่อ5 ปีก่อน บุคคลนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นเหยื่อ แต่ยังเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง และเขาก็ยังรู้แม้กระทั่งความจริงของเหตุการณ์เมื่อ5 ปีก่อน รวมถึงผู้ที่มีความเชื่อมโยงด้วย แต่ถ้าหากนี้เป็นเพียงเหยื่อล่อตั้งแต่แรกล่ะ ฉันเงียบไปพักหนึ่งจากนั้นก็ยิ้มออกมา สิ่งที่น่าปวดหัวในตอนนี้คือการหาคำตอบได้ว่าฆาตกรทำได้อย่างไร ฉันรู้สึกเหมือนมีปรากฏการณ์เหนือจริงเกิดขึ้นรอบตัว แต่สามัญสำนึกของฉันพยายามบังคับไม่ให้สนใจให้ฉันสนใจมัน ท่าทางการสันนิษฐานของฉันยังไม่ดีพอสำหรับคุณนะ ฉันลุกขึ้นจากน้ำโดยไม่พูดอะไร อืม เอาล่ะมาดูบทที่หายไปนิดนึงวะเอ๊ะ อ้าว อ๋อ สตอรี่อยู่นี่ แต่ก็ผ่านแล้วนี่หว่า ห้องที่ว่างเปล่า อ่ะ มาดูบทที่หายไปก่อนดีกว่า จอฟฟี่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและพบว่าตัวเองกลายเป็นด้วงยักษ์ ฮะ ร่างกายของตัวเองซึ่งส่องสะท้อนอยู่ในกระจกก็มีสีน้ำเงิน นอกจากนั้นยังมีเปลือกที่แข็งและมี6ขา จอฟฟี่รีบแต่งตัวและรีบมากินข้าวอย่างเร็ว เขาได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนเรียกชื่อเขา ไม่ใช่เสียงของวอนเนียหรือเซเล่ แต่เป็นเสียงของคุณหมอ จอฟฟี่เพิ่งนึกได้ว่าหลังจากที่ตัวเองกินอาหารเย็นเมื่อวานเสร็จก็ถูกนำตัวไปที่ห้องสังเกตอาการและไม่ได้กลับมาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาลากขาทั้งหกอย่างเชื่องช้าเพื่อลงไปข้างล่าง แต่เพราะเสียการทรงตัวจึงกลิ้งลงตกบันได จอฟฟี่เดินเข้าไปในห้องอาหารเหมือนซึ่งมีหมอหลายคนเดินไปมาแต่ไม่มีใครมองเขาเลย อาหารเช้าก็มีแต่ไส้กรอกและน้ำส้ม ไส้กรอกที่ถูกทอดจนกรอบข้างในมีชีสด้วย แต่พอเอาเข้าปากจอฟฟี่รู้สึกเหมือนยา เป็นเพราะฉันกลายเป็นด้วงหรือเปล่านะ จอฟฟี่ถึงหยุดกินและมองดูไส้กรอก จอฟฟี่นึกถึงพายเนื้อสับฝีมือพี่วอนเนียซึ่งปรุงรสด้วยโรสแมรี่ที่เธอปลูกเอง พายเนื้อสับไม่มีกลิ่นยาแบบนี้ จอฟฟี่เลียริมฝีปากด้วยความหิว เมื่อคุณหมอเดินไปเดินมารอบๆตัวเขา จอฟฟี่ยกมือขึ้น คุณหมอ คุณหมอ พวกคุณดูสิผมกลายเป็นแมลงไปแล้ว คุณหมอซึ่งมีผมสีดำยาวคนหนึ่งเดินมาหาเขา แมลงกินไส้กรอกได้ด้วยเหรอ คุณหมอถามแบบนี้ หลังจากกินอาหารเช้า อาจารย์ก็มารับจอฟฟี่ ขณะอยู่บนรถจอฟฟี่ก็ถามอาจารย์ว่า คุณรู้ว่าผมเหมือนแมลงไหม พูดอะไรของเธอน่ะ พิลึกจริงๆเด็กคนนี้ อาจารย์ตอบโดยที่ไม่ได้หันมามอง เจฟฟี่มองตัวเองที่สะท้อนอยู่ในกระจกหน้าต่างรถ เขายังคงเป็นแมลงเหมือนเดิม ทำไมถึงไม่มีใครดูออกเลยล่ะ เจฟฟี่ลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่ถามตัวเองว่าแมลงสามารถเป็นหมอได้ไหม อาจารย์มองเขาผ่านกระจกหลังแล้วพูดว่าเธอฝันร้ายเหรอเจฟฟี่ เราอาจจะต้องปรับ ปริมาณยาหน่อย ส่วนเรื่องแมลงเรากลับไปค่อยคุยกันทีหลังก็ได้ เจฟฟี่แอบย่องเข้าทางประตูหลัง เขาใช้ขาทั้งหกเดินไปขึ้นที่ชั้นบน สำหรับเขาแล้ว การขึ้น ชั้นบนง่ายกว่าลงบันไดมาก เขายกขา ข้างหนึ่งขึ้นและเคาะประตูของเซเล่ นี่ผมเองเจฟฟี่ ประตูแง้มออกเซเล่ชะโงกหัวออกมา พอเห็นเขาน้ำตาเซเล่ก็เอ่อล้นออกมา เจฟฟี่พวกเขาทำอะไรกับเธอ ทำไมเธอถึงกลายเป็นแบบนี้ เซเล่มองเห็นว่าเขากลายเป็นแมลง เจฟฟี่ทั้งดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน ผมทำไงดี ผมกลายเป็นแมลง แต่ไม่มีใครดูออกเลยว่าผมเป็นแมลงมาโดยตลอด ไม่มีใครสังเกตเห็น แล้วไม่มีใครสนใจว่าผมเป็นคนหรือแมลงกันแน่ แต่ฉันสน เจฟฟี่ที่พี่วอเนียก็เช่นกัน พวกเราแคร์เธอนะ สำหรับเธอสำคัญกับเราพวกเรามาก พี่เซเล่กล่าว งั้นผมจะกลับเป็นคนอีกครั้งได้ไหม ฉันจะคิดหาวิธีนะ ตกลงไหม เชื่อฉันนะเจฟฟี่ น้ำตาของพี่เซเล่ไหลออกมาไม่หยุด จนหน้าอกของเจฟฟี่ก็เปียกชุ่ม ทำให้เขารู้สึกเศร้าใจ พี่เซเล่เขย่งเท้าและลูบหัวเขา พี่จะหาวิธีให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็กลายเป็นแมลงก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเท่าไหร่ก็ได้นะ แม้เขายังคงไม่สามารถกลายเป็นแมลงก็ได้ก็ตาม นอนอีกสักตื่นดีกว่า เจฟฟี่พยักหน้าและเชื่อฟังและกลับไปที่ห้องของตัวเอง เจฟฟี่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเขาไม่ใช่แมลงอีกต่อไปแล้ว เขาลงออกจากเตียงและอย่างมีความสุข และสวมเสื้อเชิ้ตที่เซเล่หยิบให้พร้อมกับกางเกงสีเทาตัวโปรด ใช่ ฉันคือเจฟฟี่ ฉันเป็นคนไม่ใช่แมลง เขาเปิดประตูห้องและเห็นคุณหมอผมนมยาวอาจารย์ก็อยู่ด้วย พวกเขามองไปที่เจฟฟี่และยกมือขึ้น ป้องปาก เจฟฟี่ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงตกใจขนาดนั้น เขาวิ่งไปข้างหน้าและวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ทำไมถึงต้องวิ่งหนีได้เร็วขนาดนี้ เหมือนกับว่าเขามีหกขา เขาแค่อยากเจอพี่เซเล่เร็วๆ และเธอบอกว่าชีวิตของการเป็นแมลงของเจฟฟี่ได้สิ้นสุดลงแล้ว ฮะ
เอาละตอนนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม